อาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนไทยคู่แรกของที่นั่น เวลานั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ขอดูเมนู เขาก็เอาเมนูไทยให้ดู ราคาโดยเฉลี่ยไม่แพงมาก แต่ก็แพงกว่าที่คิด เราไม่เกี่ยง เพราะมาพักผ่อนและอยากอุดหนุนคนไทยด้วยกัน ตัวต่อยนะอยากกินอาหารทะเลแบบฝรั่งบ้าง อยากรู้ว่าฝีมือของที่นี่จะดีแค่ไหน ก็เลยขอดูเมนูฝรั่ง เกิดอาการแปลกอีกทันที คือเขาไม่เต็มใจให้ มีการกระแทกกระทันนิดหน่อย พอดูเมนูถึงรู้ ราคาอาหารเมนูฝรั่งถูกกว่าเมนูไทย ต่อยก็เลยสั่งแบบฝรั่งกิน ทีนี้ก็เลยชัดเจน เวลาคิดเงิน มันจะเกินราคาที่บอกไว้ตลอดเวลา ไอ้โน่นนิด ไอ้นี่หน่อย บวกเพิ่มแทบทุกอย่าง